ขนาดเจิมรถเจิมวัวนี่เด็ดขาดเลยของแก เจิมวัว เจิมวัวชนนี่ โอ้ เจิมรถก็ดี หลานบ่าวกูซื้อรถได้ 3 วัน พามาให้อาจารย์เจิม ชนเจ็ดหน ไซอะ หยิบแป้งผิด โถก็แป้งเจิมวัว อ้าว เหยียดพอเหม็นโขไม่ได้เลย แกแกล้งครับ โถก็ป๋องเจิมวัว คิดว่าชนพักเดียว ใครชน โอ้ เพื่อนกูพาไปเจิม ใครอะ ไอ้หมอ ไอ้หมอเพื่อนมึง พาใครชนมาเจิม เรียกว่าเล่นเวียนแต่พอนี่ใจชน ไซหยิบแป้งผิดกันได้แป้งเจิมรถแต่ถังไป กูพาปืนมาให้แกเจิมให้ ยิงแล้วซ่อนแต่ดินปืน นกโยปลายเปล่า หยัดผมพอยิงโป้ง ซ่อนไปใต้ดิน ลูกปืนนั้น ไซอะ โถก็แป้งป๋องเจิมเลย ได้พอแล้วตา ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จริงครับท่านอาจารย์ ผมยอมรับ ทีนี้พอผมได้มาพึ่งท่านอาจารย์นี่เปรียบเสมือนกับว่า พวกสัตว์เล็กที่มาพึ่งสัตว์ใหญ่ เราถ้าไม่มีท่านอาจารย์เราตายหนูนุ้ย จริงนะ จริงครับ เพราะเราเปรียบเสมือนเห็บที่คอยดูดเลือดหมา ถ้าไม่หมาเห็บตาย ทีนี้เรานี่ไอ้หนูนุ้ยนี่เท่ากับเห็บ ถึงอาจารย์นั้นพอตั้งกันนั้น ย่อจนสูญนะเจ๋งอันนี้ แต่มันมาแปลกๆ ทั้งเพไอ้พวกนี้ นายหนูนุ้ยอันเรียนวิชาไปแต่นี้ได้ผลไรมั่งแหละไหม ก็ลุยกับวิชาความรู้ที่ผมเรียนได้จากท่านอาจารย์ ขั้นแรกท่านอาจารย์ว่าช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์และจะมีความสุข แต่เธอช่วยเหลือใครมั่งแล้ว ช่วยเหลือแล้ววันก่อน แค่ไหน แค่เมืองคอน ลาดตามาวันนั้น ไปช่วยคนถูกด่าเลยผม ไปช่วยใคร พี่หนูนุ้ยไม่ช่วยใครเหรอ แล้วทำไมช่วยเหลือผู้อื่นโดนด่าด้วย ถูกด่าครับ ไอ้ตัวอันขาด้วนหมด ไอ้เท่ง อยู่ท่าถนนพระตีน โอ้ อยู่ท่าถนนพระตก ขาด้วนนี่ด้วนหมดเลย ยังแต่มือ ทีนี้ตอนกูไปจะเดินย้อนมันเอิงไปเลยถนนท่าพระออก กูไอ้น้องขาด้วนนี้สงสัยว่ามันนี่ไปท่าถนนออก กูฉวยอุ้มพาไว้ท่าถนนนู้น พอกูตั้งคิดก็อย่าทำเท้าแล้วจนว่า ซอยอันดาอันนะ มันเพิ่งข้ามไปเดียวนี่งอ แต่ตีก็ให้ช่วยไม่ช่วยให้หนูนุ้ยกันนี่ ฮันวันก่อนไปหาดใหญ่ ไฟติดตึก ทีนี้เช้าวันพาหมดแล้วอยู่ชั้น 3 นะ พาเด็กมาอุ้ม ช่วยรับลูกฉันให้กันพี่เออ เร็ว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  ช่วยรับให้กันวะ ไอ้หนูนุ้ยทำท่ารับแล้ว พอล่อมือไปถึงซอยนุ้ยเห็นแกได้อุบลบเลย กูเพิ่งนึกขึ้นได้เลยว่าแม่สั่งละเอียดๆ ว่าอย่ารับของคนแปลกหน้า ตายพ้นเด็กเข็มเปรต